ดีครับ รถเก็บในห้องอย่างดีนะพี่ กุญแจนะครับมี2ชุดนะครับ รีโมทก็2ชุดนะครับแต่ผมใช้ชุดเดียวนะครับผม จะเป็นรูปสายฟ้านี่คือสตาร์ทรถ รูปกุญแจนี่ก็คือจะล็อกรถตัวนี้ก็เป็นตัวปิด อย่างแรกในการใช้รถนะพี่เราต้อง เปิดใต้เบาะ รถไฟฟ้าทุกคันนะครับจะมีคัทเอาท์นะครับ เนี่ย มันจะอยู่ในตำแหน่ง off แล้วก็เปิดให้มันเป็น เนี่ยผม on แล้ว พร้อมทำงาน กุญแจก็คือสามารถ ล็อกได้เหมือนรถอื่นแต่ผมไม่ได้ล็อกสักที ถ้าเราเปิดด้วยกุญแจ เขาจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว P เราก็ต้อง กดตัวนี้แช่ไว้ 2-3 วินาที รถถึงจะขับได้นะครับเพราะว่าเขามีระบบ safety ก็เปิดปิดได้ธรรมดาแต่ส่วนมากผมจะใช้ก็คือ เอาตัวนี้ล็อกกับกระเป๋าแล้วก็ กดรีโมทเปิดได้เลย รถก็จะเปิดเลยครับแล้วเราก็ไม่ต้อง ใช้กุญแจอะไร กลัว ไม่ต้องลืมกุญแจ กดพีค้างไว้ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแตรตัวนี้จะเป็นเกียร์ 4นะครับแต่ไม่ได้ใช้สักที เกียร์ก็จะอยู่1 2 3นะครับอันนี้แค่เกียร์3นะครับ ไม่ต้องรอ สมรรถภาพ ก็คือเขาจะเป็นมอเตอร์ hub นะครับไม่ใช่มอเตอร์ brushless ใช้ไฟฟ้าในการหมุน